สวัสดีครับ ผมอาจารย์จรัญอ่อนนวลจากช่องรวมพลคนเกษตรยุคใหม่ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงโรงทำปุ๋ยนะครับผม ถ้าท่านได้ดูคลิปก่อนๆเก่าๆแรกๆของผมเกี่ยวกับการทำปุ๋ย โรงเรือนของผมมันเก่ามากนะฮะ ตอนนี้ผมจะพยายามที่จะมา จะมาปรับปรุงใหม่อะนะก็คือ รื้อส่วนที่มันผุพังออก ส่วนสังกะสีที่เหลือนี่ก็จะรื้อออก แล้วผมก็จะเอาเหล็กที่มันผุออกแล้วก็เอามาเสริมใหม่นะครับผม เอ่อ คือ วางแผนไว้ว่าจะมุง หลังคาด้วยเมทัลซีนก็คือไอ้ ไอ้นะ ไอ้ที่ที่มันเป็นแผ่นแผ่นเมทัลซีนอะนะ เมทัลชีทเมทัลซีนอะไรเนี่ยที่ ที่มันยาวๆนะก็ ไปติดต่อกับโรงงานไปละ ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ ซ่อมโครงสร้างนะครับซ่อมโครงสร้างนะในฐานะเราเป็นเกษตรกร เราทำปุ๋ยใช้เองนะ ทำปุ๋ยใช้เองเราก็ต้องมีโรงทำปุ๋ยของเรานะครับอันนี้คือโรงทำปุ๋ยนะครับตอนนี้เป็นจุดที่เราจะปรับปรุงให้สภาพ เดิมที่มันเป็นอาคารเก่าๆ ปรับมาให้ให้มิดชิดให้ กันฟ้ากันฝนได้นะครับผมเพราะตอนนี้เราจะเห็นว่าฝนตกมันก็จะเปียกนะ ช่วงนี้มันอยู่ช่วงกำลังปรับปรุงนะครับผม เดี๋ยวผม ผมจะถ่ายไว้ให้ดูว่าจากสภาพเดิมอ่าแล้วก็พอสำเร็จเรียบร้อยที่จะ เป็นโรงทำปุ๋ยของผมที่สมบูรณ์แล้วก็ แข็งแรงนะครับแล้วก็กันฟ้ากันฝนได้ดีกว่านี้อีกเยอะเลยครับเพราะไอ้นี้มันจุดเริ่มต้นของการทำปุ๋ยของผมครับผม ครับวันนี้มาติดตามความคืบหน้าของการปรับปรุงโรงทำปุ๋ย ก็ได้ซ่อมในส่วนของ แปรนะ แปรบางตัวมันผุ ถ้าผุมากๆก็เปลี่ยนนะ ถ้าผุน้อยๆก็ซ่อมนะครับเพื่อการประหยัด นะบางตัวผมจะเห็นว่าผมเปลี่ยนตัวใหม่มาเป็น เป็นเขาเรียกอะไรเหล็กกาวาไนท์นะ เออ มัน เขาว่ามันเป็นสนิมช้ากว่าเหล็กธรรมดาเลยก็เอาลองมาใช้ดูนะก็ไม่ต้องทำสีอะนะเอาอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าอันนี้ ความคืบหน้านะครับในส่วนของโรงทำปุ๋ยนะครับผม ของเกษตรกรยุคใหม่เนี่ยก็ต้องทำปุ๋ยใช้เองนะครับผมเพราะว่าไม่ต่างอะไรกับ เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์นะครับ ก็ถ้าทำอาหารสัตว์ได้ก็ประหยัดไปเยอะนะ แต่ถ้าไปซื้อเขามันก็ลงทุนในด้านอาหารนี้มาก นะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันเราเป็นเกษตรกรที่ ปลูกต้นไม้อะนะเราก็ทำปุ๋ยซึ่งเป็นอาหารของต้นไม้ได้เอง ก็ประหยัดไปเยอะนะครับไม่ต้องไปซื้อเขานี่คือสิ่งหนึ่งเป็นต้นคิด แนวคิดของผมนะครับผมผมจึงทำโรงทำปุ๋ย ขึ้นมานะครับผม ครับวันนี้เรามาอัปเดต การปรับปรุงโรงทำปุ๋ยนะ โรงทำปุ๋ยที่ผม ได้เกริ่นไปแล้วนะครับ อยู่ในช่วงของการมุงหลังคาเหล็กนะครับผม ใช้ทั้งหมดแปดแผ่น ตอนนี้ผมมุงได้เจ็ดแผ่นแล้วเหลือแผ่นสุดท้ายนะ ก็ ก็คงจะต้องเอ่อหาวิธีทำอย่างไรที่ไม่ต้องขึ้นเข้าไปเพราะว่า ไอ้แผ่นหลังคาเหล็กเนี่ยมันบาง ถ้าเหยียบก็ยุบแน่นอนนะฮะเดี๋ยวคงจะต้องหาวิธีที่จะ มุงแผ่นสุดท้ายให้ได้ นะครับส่วนชายหน้านะยังอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย ชายหน้ายื่นออกมาเมตรยี่สิบนะครับ เดี๋ยวหลังจากมุง ส่วนโรงเรือนอันยาวนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะมุงชายหน้าก็น่าจะเสร็จนะ ภายในเวลาอันไม่ช้านี้นะครับผม นี่คือการปรับปรุงโรงทำปุ๋ยนะครับนี่โรงทำปุ๋ยเพราะนั้น จากเดิมเนี่ยมันเป็นอาคารผุๆพังๆนะ ผมเอาอาคารเก่ามาใช้ นะหลังคาผุหมดเลยนะจะเห็นนี่สังกะสี สังกะสีเก่าที่ผมรื้อมานะครับ อ่าเนี่ย ผุขนาดนี้นะ มันกันอะไรไม่ได้เลยอ่าเลยมาปีนี้ผม ปรับปรุงใหม่นะครับเพราะ รู้ดีว่าการทำโรงปุ๋ยนี้เป็นหัวใจสำคัญในการทำการการเกษตร ยุคใหม่นะแบบใหม่ของผมเนี่ยนะต้องทำปุ๋ยใช้เองนะฮะมันลดต้นทุนได้เยอะเลยนี่นี่นี่เริ่มจากการทำโรงปุ๋ยนะครับ เอ่อ บอกว่าทำไมเอ่อ ทำ นาเยอะทำสวนเยอะหรือไงไม่เยอะแล้วครับ อ่าผมทำนาอยู่ที่อยู่ที่สิบสองไร่นะทำนาสิบสองไร่ แล้วก็ทำสวนอยู่สองไร่ครึ่งสองไร่สองงานนะทำเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ ส่วนใหญ่จะปลูกมะนาว นะครับมะนาว รองลงมาก็ขนุนขนุนทุกสายพันธุ์เลยครับผมปลูกไว้หมดเลย นะแล้วก็มีกล้วยหอมกล้วยไข่ แซมนี่คือสวนเกษตรอินทรีย์ของผมนะแล้ว ผมทำ อย่างไรที่ทำให้ มะนาวของผมนี่ออกลูกตลอดปีก็นี่แหละครับเขาเพราะปุ๋ยทำเองนี่แหละ ผมทำฮอร์โมนจากแมลงใช้เองแล้วก็ปุ๋ย ทำเองนะที่ผมทำโรงปุ๋ยเนี่ยให้รู้ว่าผลงานมันออกแล้วก็คือ มะนาวผมออกลูกทั้งปีเลยครับนะผมเก็บ มะนาวขายทุก อาทิตย์นะทุกอาทิตย์ผมจะเก็บมะนาวขาย นะนี่คือ ปกติแล้วเนี่ยมะนาวผมปลูกก่อนที่ผมจะมาทำปุ๋ยใช้ทำฮอร์โมนใช้เนี่ย มะนาวผมออกลูก เฉพาะฤดูฝนครับ พอฤดูแล้งไม่มีลูกเลย แต่กลับกันครับตอนนี้มันออกลูกทั้งปีเลยนะไม่ว่าฝนหรือว่าแล้งมีลูก ตลอดทุกตลอดทั้งปีนะครับเอ่อจนผมเอ่อ ให้สโลแกนว่า เอ่อ สวนเกษตรอินทรีย์เนี่ยจรัญแอร์นะมีปุ๋ยดีมียาดี ปลูกมะนาวออกลูกทั้งปีไม่มีจนครับผม ครับ ในที่สุดการปรับปรุงโครงหลังคาผมก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับ จะเห็นว่า ผมทำอยู่คนเดียวนะผมไม่ได้จ้างช่างเลย นะในที่สุดก็สำเร็จได้นะครับ ณเวลานี้ ผมมีโครงการอยู่โครงการหนึ่ง หลังจากผมได้มุงหลังคาเสร็จปรับปรุงโครงหลังคา โรงทำปุ๋ยผมเสร็จเนี่ย ผม คิดอยู่ในใจมานานละ นะเลยผมจะแจ้งให้ท่านผู้ชมทุกท่านทราบว่า โครงการที่ผมว่าเนี้ย เป็นโครงการ ทำเกษตร แบบใหม่ ทำปุ๋ยใช้เอง เพื่อส่งลูกเรียน เพื่อส่งลูกเรียนนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นโครงการที่ผมตั้งไว้ในใจมานานแล้วณวันนี้ผมก็ได้เปิดเผย ว่าโครงการนี้ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นนะตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้น มันจะสำเร็จ ได้มากน้อยแค่ไหนติดตามผมนะครับนะจะให้รู้ว่าโครงการที่ผมตั้งไว้เนี่ยเป้าหมายสูงสุดเลยที่ผมทำทุกอย่างเนี่ย เพื่อ ส่ง ลูกเรียนหนังสือครับผมนะ ตอนนี้ ลูกชายผมตอนนี้อยู่ชั้นม ห้า แล้วครับนะตอนนี้ม ห้า แล้ว เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังของ ของความสำเร็จของผมนะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังที่บอกว่าอยู่เบื้องหลังก็เพราะอะไรเพราะว่าช่อง YouTube ที่ท่านกำลัง ชมอยู่เนี่ยคือช่องรวมพลคนเกษตรยุคใหม่เนี่ย ลูกชายผมคนนี้แหละครับที่เป็นคน ทำให้ผมขึ้นมานะแล้วก็พอมีเวลาวันหยุดก็ได้ลงคลิปต่างๆที่ท่านผู้ชมชมอยู่เนี่ย ใช้เวลาว่างของวันหยุดนะครับวันธรรมดานี่เขาก็ไปเรียนตามปกติ นะฮะแล้ววันหยุด ก็จะช่วยผมได้บ้างนะผมก็ ช่วงหลังๆนี้ การเรียนหนักขึ้นผมก็เกรงใจนะก็พยายามหาเฉพาะช่องช่วงว่างๆนะฮะ ที่จะ ลงคลิปต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชม ผมเองทำไม่เป็นหรอกครับนะ ผมอาศัยลูก ลูกชายคนนี้แหละนะที่ผมส่งเรียนผมก็บอกว่า พ่อเป็นเกษตรกร พ่อจะส่ง ทำอาชีพ เกษตรกรรมแบบใหม่ ที่พ่อทำขึ้นมาเนี่ย จะจะส่งลูกเรียนให้ให้สำเร็จจนได้นะครับผมนะ เอ่อ ด้วยด้วยสิ่งตรงนี้นะครับผมจึงตั้งโครงการ การทำเกษตรแบบใหม่ ทำปุ๋ยใช้เองเพื่อส่งลูกเรียนครับอันนี้เป็นโครงการที่ผมตั้งขึ้นมานะ จะสำเร็จหรือไม่ก็ติดตามผมก็แล้วกันนะฮะ ผมจะทำให้สำเร็จนะ จะเห็นว่า โครงหลังคานี้ผมก็ทำคนเดียวสำเร็จนะครับแล้วต่อไปนี้ โครงการใหญ่ๆที่ผมตั้งขึ้นมาเนี่ย มันต้องใช้เวลานะ หลายปีจนกว่าลูกผมจะสำเร็จนะครับผมอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมจะแจ้งให้ท่านผู้ชมที่ติดตามผมได้รับทราบนะครับว่าผมมีความมุ่งมั่น ที่จะทำที่จะทำเกษตร แบบใหม่ ทำปุ๋ยใช้เอง แล้วก็ส่งลูกเรียนให้สำเร็จจงได้ครับผมนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเคลียร์พื้นที่นะครับ ช่วงนี้ เสร็จหลังคาเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วผมก็จะเคลียร์พื้นที่ ให้พร้อมที่จะทำปุ๋ยได้นะครับ จุดตรงนี้มันเป็นจุดโรงทำปุ๋ย นะในส่วน อันนี้คือเครื่องผสมนะครับอันนี้เครื่องผสม เครื่องแรกเลยนะตั้งแต่ไปดู YouTube รุ่นก่อนก่อนเนี่ยจะเห็นว่าผมเอาเครื่องนี้เครื่องแรก แล้วต่อมาก็จะมีเครื่องทำป่นที่ผมทำขึ้นเองแล้วก็มีเครื่องอัดเม็ด นะ ในกรณีทำการเกษตรนะผมทำสวนกับทำนา กรณีทำสวนเนี่ยใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับ หมักแล้ว ก็ได้กำหนดก็เอาไปใส่สวนได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นนา เราต้องมาเพิ่มขั้นตอนนี้ครับคือขั้นตอนตีป่นนะครับผม เดี๋ยวในรายละเอียดเหล่านี้หลังจากผมเคลียร์พื้นที่เสร็จ ผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะถ้านานี่ต้องอัดเม็ดครับเข้าเครื่องหว่าน นะผมเคย ไม่ไม่ได้อัดเม็ดแล้วหว่านเนี่ยมันก็ทำได้ครับแต่มันไม่ไม่สะดวกนะครับผมไม่สะดวกทำได้เหมือนกันแต่ไม่สะดวกแต่ถ้าอัดเม็ดเข้าเครื่องหว่านเนี่ย นะก็จะสะดวกไม่ต่างอะไรกับปุ๋ยเคมีเลยครับผม